สวัสดีครับวันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำเช่นเคยครับเนื้อหาสาระในคลิปวิดีโอนี้จะมาพูด กฎหมายเกี่ยวกับประเด็นเรื่องผู้จัดการมรดกไล่ทายาทออกจากที่ดินนะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังแน่นอนว่าชาวบ้านชาวช่องเราเนี่ยคงจะพอคุ้นชินนะครับคุ้นเคยครับกับคำว่า ปัญหามรดกพอสมควรครับซึ่งเขาบอกว่าคนตายญาติเยอะเสมอนะครับ แม้ตอนจะตายจะไม่มีญาติก็ตามทีนะครับพอหลังการตายแล้วเนี่ยบางทีถ้าไม่ได้ทำพินัยกงไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้เป็นหลักเป็นฐานเนี่ยบางทีก็มีปัญหาเยอะแยะตามมามากมายนะครับอย่างเช่นปัญหานี้นะครับ ที่จะเล่าสู่กันฟังก็คือเรื่องไล่ทายาทออกจากที่ดินนั่นแหละครับ คำว่าผู้จัดการมรดกเนี่ยคนบ้านเราเนี่ยจะคิดว่าเป็นว่า อยากทำอะไรก็ทำครับผู้จัดการมรดกเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกแล้วเนี่ยอยากทำอะไรก็ทำอยากแบ่งก็แบ่งอยากทำโน่นนี่นั่นอยากขายอยากอะไร ล้วนแล้วแต่อยากทำเพราะคิดว่าตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกแล้วเสกนกเป็นนกเสกไม้เป็นไม้ทำอะไรก็ได้ไม่สามารถมีใครมาบังคับมาทัดทานมาทำอะไรได้ครับนี่เป็นความเข้าใจที่ผิดเพี้ยนจากสังคมบ้านเราพอสมควรครับเพราะว่าอะไรครับในความเป็นจริงเนี่ยเราต้องมาเรียกว่าปรับจูนทัศนคติความเป็นผู้จัดการมรดกกันใหม่ ถามว่าผู้จัดการมรดกคือใครผู้จัดการมรดกก็คือคนที่มาแบ่งสรรปันส่วนทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทนั่นแหละครับ นะครับถามว่าถ้าผู้จัดการเป็นมรดกเออเป็นถ้าผู้จัดการ มรดกเป็นทายาท ของผู้วายชนก็มีสิทธิ์ได้รับ มรดก ในความเป็นทายาทในสัดส่วนความเป็นทายาทนั้นนะครับไม่มีอภิสิทธิ์เหนือทายาทอื่นๆครับไม่ใช่ว่าอยากเสกนกเป็นนกเสกไม้เป็นไม้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับไม่ได้ใหญ่ปานนั้นคนที่จะเป็นผู้จัดการมรดกต้องในความเป็นจริงแล้วต้องเสียสละกว่าคนอื่นนะครับ เสียสละกว่าคนอื่นเสียสละเวลาเวลาบางทีต้องเสียสละเงินทองต้องทดลองจ่ายก็มีบางที การเดินทางไปมาไป อะไรครับไปศาลไปติดต่อส่วนราชการโน่นนี่นั่นเนี่ยความเป็นจริงคือมันต้องเสียสละกว่าคนอื่นไม่ใช่ว่าได้กว่าคนอื่นเอาละครับเรามากรณีนี้เนี่ยมีข้อพิพาทกันครับหลังจาก เจ้าของที่ดินตายนะครับก็คือเป็นผู้วายชนนั่นแหละครับปัญหามันมีอย่างไงครับถึงต้องขนาด ไล่ก็คือปัญหามันไม่ลงรอยกันครับแล้วก็ เรียกว่า พูดง่ายๆครับนำคดีขึ้นสู่โรงขึ้นสู่ศาลนะครับแล้วก็ศาลบอกว่าครับผู้กรณี ที่ดินทรัพย์มรดกที่ยังไม่ได้แบ่งนั้นนะครับ กรณีนี้ผู้จัดการมรดกสามารถ ไล่ทายาทเขาออกจากที่ดินได้หรือไม่ คำตอบอยู่ในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่สองสามทับสองห้าหกสอง ครับเขาบอกว่า กรณีนี้กรณีดังกล่าวเนี่ย ทรัพย์มรดกเนี่ยเป็นของผู้วายชนแล้วก็ไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ให้แก่ผู้ใดนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ให้แก่ผู้ใดเป็นการเฉพาะเจาะจงเนี่ย ทายาทโดยธรรมของทุกคนก็ย่อมมีสิทธิ์ในที่ดินนะครับ มีสิทธิ์ยังไม่พอครับ ในคำพิพากษาศาลฎีกาตัวนี้เขายังบอกว่ามีส่วนเป็นเจ้าของรวมในที่ดินมีสิทธิ์ใช้ทรัพย์สินในฐานะเจ้าของรวมด้วยนะครับซึ่งการอยู่ในที่ดินของจำเลยของ ทายาท ของผู้วายชนนั้นหลังจากที่ ผู้วายชนได้ล้มหายตายจากไปเนี่ยถามว่า ย่อมมีสิทธิ์ที่จะอยู่ได้นะครับ ที่เป็นทายาทในฐานะทายาทโดยธรรมนะครับโดยสิทธิตามกฎหมายและในฐานะเจ้าของรวม คนหนึ่งซึ่งมีสิทธิ์จะใช้ทรัพย์สินก็คือที่ดินที่ดอนตรงนั้นได้นะครับเมื่อศาลบอกว่าครับเมื่อยังไม่มีการแบ่งการครอบครองเป็นสัดส่วนนะครับ ผู้จัดการมรดกเนี่ยไม่มีสิทธิ์ฟ้องให้จำเลยส่งมอบ ที่ดินหรือออกจากที่ดิน พิพาทแต่อย่างใดสรุปให้อีกทีครับสรุปก็คือ กรณีที่ดินที่ยังไม่มีการแบ่งทรัพย์มรดกออกเป็นสัดส่วนเนี่ยผู้จัดการมรดกเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไล่ทายาทออกจากที่ดินหรือให้ส่งมอบที่ดินให้แก่ผู้จัดการมรดกแต่อย่างใดหวังว่าสิ่งที่นำมาเล่าจะพอมีประโยชน์และเป็นไกด์ไลน์ในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ไม่มากก็น้อยลาไปก่อนสวัสดีครับ